สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เราจะมาร้อยมาลัยแขวนหน้ารถค่ะ เราจะใส่ดอกดาวเรืองสองดอก กับดอกบานบ่รู้โรยค่ะ เราจะนำวาสลีนทาเข็ม ทาเชือกฟางค่ะ เสร็จแล้วก็เสียบดอกดาวเรืองลงเข็มค่ะ เราจะเสียบด้านหน้าของดอกค่ะ ตามด้วยดอกบานบ่รู้โรยค่ะ เราจะเสียบลงเข็ม เสียบก้านลงเข็มค่ะ ให้ได้ปลายดอกเท่าๆ กันค่ะ เราจะร้อยมาลัยแขวนหน้ารถในวิธีทำแบบง่ายๆ ค่ะ ร้อยดาวเรืองแล้วก็ร้อยบานบ่รู้โรยค่ะ เราจะเสียบลงเข็ม เวียนให้รอบเข็มค่ะ ให้ดอกชิดกันค่ะ บานบ่รู้โรย จะได้ห้าดอกค่ะ หนึ่งชั้น ชั้นต่อไปก็เสียบในรูปแบบเดียวกันค่ะ วางดอกให้ชิดกัน เวียนไป เราจะร้อยขึ้นไปประมาณเจ็ดชั้นค่ะ เสียบลงเข็มแล้วเราก็จะเรียงดอกค่ะ ให้รอบเข็มค่ะ จนได้ความยาวเจ็ดชั้นค่ะ เสร็จแล้วก็เสียบดอกดาวเรืองอีกด้านบนค่ะ ได้แบบนี้แล้ว เราจะเสียบดอกบานบ่รู้โรยอีก ได้แบบนี้แล้วก็รูดออกจากเข็มค่ะ รูดออกจากเข็มแล้วเราจะตัดเชือกฟางด้านบนค่ะ นำโบริบบิ้นที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ มามัดใส่กันกับมาลัยค่ะ ตัดเชือกฟางส่วนเกินออกค่ะ ด้านล่างเราจะร้อยเป็นอุบะสามชิ้นค่ะ ได้มาลัยแล้วก็ร้อยอุบะค่ะ เราจะนำบานบ่รู้โรยเสียบลงเข็มค่ะ ตามด้วยเปลือกดอกรักอีกสองชิ้นค่ะ ตามด้วยดอกรักอีกสามดอกเสียบลงเข็มค่ะ จะได้อุบะสวยๆ แบบนี้ล่ะค่ะ เราจะร้อยสามชิ้นค่ะ นำมามัดรวมกันค่ะ เราจะมัดรวมกันในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ เสร็จแล้วก็นำมามัดใส่ด้านล่าง ให้ชนกันกับดอกดาวเรืองค่ะ ก็จะได้มาลัยแขวนหน้ารถค่ะ ไหว้แม่ย่านางสวยๆ ในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ มาลัยไหว้หน้ารถสวยๆ ค่ะ